ขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสิบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับสิเฮ็ดให้ดีสิให้ประทับใจและทุกคันเนี่ยมีคุณภาพแน่นอนครับสิบ่ให้ผิดหวังเลยครับที่เลือกตี๋โรจนะครับทุกคันบ่เคยมาเบิงรถก็ทำให้ดีครับผมเฮ็ดไปให้เนี่ยดูด้วยใจเลยครับขอบคุณหลายๆอีกครั้งครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสิบ่ให้ผิดหวังครับผม อุตตาร้อยเดียวจ้ะเริ่มวันนี้ส่งความสุขวันนี้ย้ำเน้นๆทั่วไทยจริงๆวันนี้ชลบุรีคันนี้อายุงานสี่เดือนจัดที่ไหนไม่ผ่านอายุงานสี่เดือนจัดที่ไหนไม่ผ่านใช่ไหมคุณฝ้ายเซลการันตีหน่อย
ใช่ค่ะ อายุงานสี่เดือนค่ะ ลูกค้าเคยไปจัดมาแล้วไม่ผ่านค่ะ
อายุงานสี่เดือนเคยไปจัดแล้วไม่ผ่านมาที่ผมครับชลบุรีส่งด้วยรถสไลด์เอ้ายาวๆครับเทรลเลอร์วันนี้ต้องขอบคุณนะครับสายอีสานที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ว่าเอารถไปส่งเต็นท์นะครับหรือไปส่งที่จอดขายนะพี่เอารถไปส่งลูกค้านะครับทั้งหมดนี้เทรลเลอร์ข้างหลังผมนี้โคราชทั้งจังหวัดเลยครับโคราชทั้งจังหวัดนะครับพี่ขอดูโพยนิดนึงจำไม่หมดก็มีไปบัวใหญ่นะครับพี่โนนสูงปักธงชัยปักธงชัยแล้วก็ปากช่องแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับสกลนครก็ข้างหลังผมนี่เจ็ดคันนะครับบัวใหญ่บัวใหญ่นะครับปักธงชัยโนนสูงปากช่องก็วีออสนะครับร้อยเดียวมาด้านะครับเดี๋ยวให้น้องๆเซลมาแนะนำหน่อยอิงนภาดาวไปไหนมาครับขอบคุณลูกค้าหน่อยลูกค้าใครบ้างมาเลยครับของอิงคันไหนครับ
สีส้มค่ะเฮีย
สีส้มยาริสส้ม ครับลูกค้าส่งที่ไหนคะ
ส่งที่โคราชค่ะ
ส่งโคราชอำเภอ
น้องน้องอยู่ในอำเภอเมืองเลย
คุณดาววันนี้ของคุณไปโคราชสองคันเลยเนี่ยโอ้หมานแท้เนาะอีหลีบ่แมนโทรบอกอ้ายยังรถสิไปอ่ะบอกเพื่อนนะบอกบอกแล้วบ่
แมนจ้าโตคอยเบิ่งราคา
ตรวจ ตรวจให้เพื่อนแล้วบ่
แมนจ้า
ดีบ่ตรวจดีบ่
ตรวจตรวจหลายรอบแล้วค่ะ
ได้อยู่นะอย่าให้เสียชื่ออ้ายเด้อเบิดกับบานเด้อโอเคนะแม่นเยอะลูกค้าโทรบอกยัง
เรียบร้อยค่ะเฮีย
คุณภาพตรวจแล้ว
ตรวจแล้วเรียบร้อยค่ะ
ไม่ทำเสียชื่อ
ไม่เสียชื่อแน่นอนค่ะ
อ้าวขอบคุณลูกค้าหน่อย
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้วางใจให้อิงดูแลนะคะ
โอเคลูกค้าไม่ไม่ได้มาเลยฝากเซ็น
ค่ะฝากเซนไม่เห็นรถเลยค่ะ
โอเค ไม่เห็นรถฝากเซ็นไม่มีผิดหวังครับเฟิร์มร้อยเดียวอ่ะขออนุญาตไมค์คืนอ่าน้องดาวครับต้องบอกว่าเดี๋ยวเป็นภาษาอีสานเลยครับบ้านเฮา
ได้ค่ะ
ได้ลูกค้าอยู่ใส
อยู่โคราชค่ะ
โคราชสองสองคันเลยบ่
สองคันค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดยังอยู่อาชีพ
อันค้าขายค่ะ
ค้าขายทั้งคู่เลยบ่
อีกคนนึงเป็นอ่าพนักงานกรมทางหลวงค่ะ
โอ้ยกรมทางหลวงออกคันไหน
ออกตู่ถือไปแลนงานพิเศษค่ะ
ตู้ทึบแรงงานพิเศษโอ้ยดีใจกับเพื่อนหลายสิมีรายได้เพิ่มนะดูให้เพื่อนดีแล้วบ่
เบิ่งให้ดีละค่ะ
ยางใหม่แม็กใหม่
ค่ะ แม็กแมนค่ะ
ไม่มีตัวเพื่อนนะ
อ่าถ่ายวิดีโอให้เบิ่งก่อนอันนี้ค่ะ
ถ่ายวีโอถ้าตัวเนี่ยแวะมาที่เพจมาที่ เฟซบุ๊ก ผมเลยเด้อเดี๋ยวผมสิจัดการให้ไว้ใจได้ผมจัดการให้เลยแล้วอีกคันล่ะไปใส่
อ่า ปักธงชัยค่ะ
ปักธงชัย
แมนจ้ะ
ถ่ายคลิปให้เพื่อนแล้ว
ถ่ายคลิปวิดีโอคอลให้เบิ่งตลอดเลยค่ะ
โอเคดีมากขอบคุณเพื่อนนะทั้งสองท่านเนี่ย
ขออ่าขอบคุณพี่พิทักษ์แล้วก็ขอบคุณคุณสุรศักดิ์ด้วยนะคะ ถ้ายังไงรอรับรถได้เลยนะคะ รถถึงแล้วเราคุยกันแล้วว่าวิดีโอคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆที่ไว้วางใจมาออกรถกับดาวนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอให้โชคดีขอให้หมานให้เฮงให้รวยค่ะ
รถที่นี่ขับแล้วหมานขับแล้วเฮงขับแล้วดีขับแล้วรวยไอ้สบายใจได้เซลล์เนี่ยบริการดีถ้าบริการบ่ดีเดี๋ยวผมจัดการให้ไว้ใจผมได้ผมนี่เรื่องงานนี่ไว้ใจได้เรื่องผู้หญิงก็ไว้ใจได้บ่มีบ่มีสบายใจได้ผมนี่แท้ๆโอเคของของใครต่อครับมีใครไปไหนอีกนภาไป
สกลนคร
สกลนคร
ค่ะ
ลูกค้าทำอะไรครับ
ลูกค้าค้าขายค่ะ
มาไหมมาไหม
ลูกค้าไม่มาค่ะ เรา
ฝากเซ็น
ฝากเซ็นให้
ฝากเซ็นนะครับไม่ต้องมานะครับลูกค้าตัวนี้ออนไลน์นะครับทุกคนดูผมย้ำอีกทีนะครับที่ไปส่งเนี่ยลูกค้าไม่ไม่ได้มาดูรถวิดีโอคอลดูเอาแล้วฝากเซ็นแล้วเราก็ไปส่งนะครับของนภาเป็นอีซู
อีซู All New
All New สีบรอนซ์ตัวแดงนี่ฮะของนภาอยู่นี่อันนี้นะครับต้องไปสไลด์นะครับสกลนี่นี่คันนี้นะครับลูกค้านะครับผมตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับหกศูนย์แปดสี่นะครับของลูกค้าถูกต้องไหมฮะอ่าผมจำได้คันนี้ฉะนั้นนะครับจะมีไปสไลด์เนี่ยพี่สองสไลด์ก็คือคันนู้นแล้วก็เทรลเลอร์เนี่ยห้าโหลดที่กำลังขึ้นฉะนั้นของพี่ฝ้ายจะมีคันใช่ไหมครับนภาขอบคุณมากครับขอบคุณลูกค้าหน่อยครับ
ซีบอล ใช่ค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ จากสกลนครนะคะ เดี๋ยวรอรับรถที่บ้านได้เลยนะคะ เราส่งให้ฟรีค่ะ
วีแม็กอ๋อคันนี้ของฝ้ายนะครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าที่อำเภอส่งที่ไหนครับ
เอ่ออยู่ปักธงชัยค่ะลูกค้าเป็นพนักงานรับเงินสดค่ะ
ปักฟังใจ
อายุงานแปดเดือน
รับเงินสดอยู่งานแปดเดือนซื้อเอานิวคุณ
ใช่ค่ะ
ใส่แม็กให้เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
แต่งให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ดูให้เรียบร้อย
ค่ะ
สวยงามแล้วเดี๋ยวเขาจะไปแล้วบอกลูกค้ายัง
ก็บอกแล้วค่ะ ถ่ายรูปส่งไปให้ดูเรียบร้อย
อ่าโอเคแล้วก็รถถึงลูกค้าแล้วนะครับ confirm ลูกค้าให้เรียบร้อยลูกค้าได้มาไหมมาดูรถไหมไม่ได้มาวันนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรีสกลนครนะครับปักธงชัยโนนสูงบัวใหญ่นะครับแล้วก็อำเภอเมืองนะครับที่ข้างหลังผมทั้งหมดนี้เป็นลูกค้าที่เซ็นออนไลน์ไม่ได้ดูรถไม่เป็นไรครับไม่ต้องดูรถตีดูให้แล้วรู้จักตีสบายใจได้ทุกคันลูกค้าได้สินค้าเกินความคาดหวังนี่ครับขึ้นแล้วครับโหลดเรากำลังจะไปคนคนนี้ double check ให้แล้วครับรองหนุ่มนะครับตั้งแต่เช้าก็ให้เก็บทุกอย่างให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับก็ฝากไว้นะครับหัวเดียวเหมือนเมื่อกี้ที่บอกใครอยากได้หัวเดียวเขาบอกไปทำอาชีพเสริมเนี่ยฮะผมก็เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยเขาอยากได้ยางเดิมยางปีใหม่ผมเอาของอีซูตัวท็อปใส่ให้เลยปีใหม่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับร้อยเดียวพี่เอารถไปทำกินสร้างรายได้ผมเต็มที่ครับทำให้พี่มีรายได้นะครับแล้วได้รถดีนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับออกเทรลเลอร์ใหญ่เลยอันนี้คือไปส่งลูกค้านะครับย้ำนะครับว่าไปส่งลูกค้าทุกรายไม่เคยเห็นรถซื้อกับฝ่ายขายผมบอกพี่จะซื้อกับใครก็ได้มีปัญหาอะไรผมเป็นคนดูแลเองผมรับผิดชอบนะครับและให้พี่ได้สินค้าเกินความคาดหวังอันนี้คือมาตรฐานที่เราตั้งใจทำพี่ครับเคลมตัวเองได้ว่าอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้ายันบ่ายดูสภาพได้ฮะผมบอกแล้วว่าผมอยู่ไล่ให้พี่เต็มที่ครับคือพี่ต้องได้ของที่ดีฉะนั้นวันนี้รถกำลังออกไปส่งพี่ก็ขอให้พี่มีความสุขนะครับหมานๆเฮงๆนะครับแล้วก็ นะครับขับแล้วเฮงขับแล้วรวยเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณลูกค้านะครับออนไลน์ทั้งหมดเลยแล้ววันนี้ต้องบอกไปสายอีสานทั้งหมดเลยจะมีชลบุรีที่พี่เห็นเมื่อกี้ออกไปแล้วขอบคุณจริงๆครับรถทุกคันนะครับตรวจสอบคุณภาพสภาพให้เรียบร้อยพี่วันนี้จะได้รถที่ดีและพร้อมใช้งานส่งถึงมือแน่นอนครับสวัสดีครับขอบคุณทุกๆท่านจากใจจริงครับตี๋โรจนะนะครับฝากไว้ตี๋ร้อยเดียวนะครับลูกค้าต้องได้สินค้าเกินความคาดหวังนี่คือนโยบายของเราและเราเต็มที่ครับ สวัสดีครับผมฝากช่องทาง TikTok นะครับตี๋ร้อยเดียวและ YouTube ตี๋ร้อยเดียวไว้กับ เอฟ ซี แฟนเพจและลูกค้าทุกท่านฝากกดติดตามกดหัวใจกด subscribe ให้หน่อยนะครับเราอยากเพิ่มช่องทางนี้ให้ลูกค้าได้เข้าถึงและสองช่องทางนี้เป็นสองช่องทางที่เราจะปล่อยคลิปรถสวยๆรถใหม่ๆหรือคลิปต่างๆลงไปก่อนฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับรักและเอ็นดูตี๋ฝากด้วยนะครับสองช่องทางนี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ